อุ้ยมันเอา
ใครอะใครอะน้องใครไป
ตรงนี้ไป
มาพิธีได้
ม
อย่าพิธี
ันตรงนี้
สมน้ำหน้าจะเปิดปิดไฟนะสมน้ำหน้า
เดี๋ยวปานี้มา เดี๋ยวปานี้มา เมื่อกี้ผมโยนหูฟังทิ้งแล้วไม่ไหวว่ะ
บอกแล้วไม่ไหว
เนี่ยแม่ง jump scare เต็มหน้าเลย
เกมเฮียนี่แม่งเฮ้ยโอ้ย
โอเคผมจับทางมันได้แล้ว
ใช่เหรอวะ
แล้วใครบอกว่ามันอยู่ชั้นสองวะก็สาดเดินไปดู
ผมว่างั้นเราต้องแข่งกับเวลาแล้ววิ่งไปเก็บวิ่งลงมา
เอาปะล่ะ
เหมือนง่าย
แข่งกับเวลา
เหมือนง่าย
เดี๋ยวแล้วอย่าลืมนะว่าเรามียาที่จำกัดอยู่นะ
เราอย่าไปคือเราอย่าตอนที่มันอยู่ในสภาพจำศีลนะเราอย่าไปส่องไฟใส่มัน
ไปพร้อม โอเคพี่ปานีชอบเปิดไฟใส่มัน
พี่คิดว่านะ
เอ้า มันลดแหละ มาตามหลวงพ่อมา เปิดเพลงบางระจันทำให้เรา
มันมีวิธีชนะเกมนี้อยู่นะผมว่า
วิธีชนะคือ
กด ESC มันจะเขียนว่าออกไปที่เมนูหลัก
ไม่ได้เรามาขนาดนี้แล้ว
ใช่
พี่ชอบวิธีนี้ว่ะเอาเลย
ไม่เราจะให้หมอแคทภูมิใจ
หมอแคท
พอแคทไหนวะ
หมอแคท
หมอแคทเห็นเราหมอแคทต้องโอ้ยเฮียนี่มึง
เฮ้ยไอผีวีลแชร์
โอ้ยเชื่อ
โดนจี้ไปดิแป๊บนึงหลวงพ่ออานนท์หัวเหม่งมาเลยหลวงพ่ออานนท์
เอเวอร์แชร์บอย
วีลแชร์บอย
อย่าไปเปิดไฟกระทบมัน
มืดกว่าอนาคตอีก
ไปเปิดไฟกระทบมัน
อ่ะงั้นปิดไฟงั้นคนเปิด
ไอ้ป้านี้มึงมาด่วนเลยพิธีตกบ้า
โอ้ยเฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมด
ผีวีลแชร์
อืม
ยูแชร์บอย เฮ้ยผมได้ยินเสียงก๊อกแก๊ก
งั้นเราต้องรีบเอาให้จบเลยพี่
รีบเอาให้จบนะเราแค่กดออกเว้ยมันง่ายนิดเดียวเองนะเว้ย
ไม่เล่นให้จบไหม
ไหน
อุ้ยเราต้องการกุญแจห้องน้ำ
ห้องน้ำต้องมีกุญแจด้วยเหรอวะ
ผมจะฟิลเอ้ย
มี
ทุกคนตรงนี้มีรูทะลุลงไปอ่ะคืออะไร
เฮ้ยตรงนี้มันทะลุตรงไปตรงห้องนี้ด้วยว่ะ
ไอมี warden bedroom key ปะ
ไม่มีเลยวะ
อุ้ยตรงนี้มีจาน
ของผมมี pantry key อ่ะ
drop สองใบ
คืออะไร
อุ้ย
อย่าเพิ่ง
ดอก
เราจะเพิ่งดูจานเราดูแค่กล่องพยาบาล2กล่องอย่างที่เราตกลงกันไว้ดิ
อุ้ยไอ้ป๊า
ตามแผนตามแผน
ติด
ฮะ
ติด ปิดประตู
ติดอะไร
ออกไม่ได้อ๋อ
เออ
โอเคได้ละนี่นี่นี่พี่เดี๋ยวพาไปดูจุดจุก
ไม่เราต้องหาหนูจะไปดูจุดจุกทำไมล่ะ
เนาะเออเนาะ
อุ้ยเฮ้ยตรงนี้มีขวานมีขวาน
เฮ้ยจริงเหรอขวัญมันสู้ได้ปะ
เริ่มหาหนทางอื่นที่ตัวเกมไม่มีให้
นี่นี่ นี่จุดจุกจุดจุก อ้าว
กูมาพร้อมกับจานข้าวหมาแต่กูไม่เจอหนูเลยหรือว่าหนูมันอยู่ในห้องแบบห้องครัวห้องครัวก็ไปหมดแล้วนะ
เจอแต่จานข้าว นี่อะไร
หรือว่าเราต้องมองตรงพื้นแบบค่อยๆเดินหาหนู
ทำไมต้องละเมียดขนาดนั้นด้วย
จะไปรู้ไหมล่ะไม่ใช่เจ้าของเกม
อุ้ย ปิดปิด
ฮะ
ฮะไม่มีอะไรครับ
นี่ไงเจอแล้วอันนึงเจอเม็ดกินแล้วอันนึง
เราได้หนูไหมอุ้ยเหี้ยเอ้ยตกใจเว้ย
ไอ้ด้วนไอ้เวน ก็ทำกูตกใจหลายรอบแล้วนะ
ไอ้ด้วน เรียกมันไอ้ด้วนโอ้ว่าบาปมันโพด
เฮ้ยนี่หนู
ไงห้องน้ำน่าจะมีหนูห้องน้ำมีหนูแน่นอน
ใช่ห้องน้ำต้องมี
เฮ้ยกุญแจห้องผู้ดูแลตรงนี้
พี่เอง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 
ไอ้นี่ไงมีถังถ้าเทถังทิ้งน่าจะมีหนูออกมา
ใครมีจานข้าวเหลือเอามาเก็บหนูตัวหนึ่งดิ
นี่หนู
อุ้ย เหี้ยเอ้ยตกใจดู
อ๋อ ก็คือถ้าเทถังแล้วจะปล่อยหนูออกมาในรูก็
อ๋อโอ้โห
เห็นแล้ว
ไส้อั่ว
สะอั่ว
ใส่อั่ว คาลัมเลย
จำไม่ได้ว่าชั้นนี้มีสามฟิลแล้วนะ
กูไม่
อุ้ย
แต่ตอนนี้
เข้าใจว่าทำไมเราไม่หอบของไปนะ
เออ
ไม่หอบไปไหนพี่
เออ
หมายถึงว่าแบบเราสามารถหอบของลงเอ้ย
อุ้ย
ชิบหายละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่อยู่แล้วครับผมสิ
หลบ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  หลบในห้องนี้
งห้องส้วมแล้วครับใครอยู่ก็อยู่ครับ
ปิดไฟปิดไฟ เข้ามุมเข้ามุม
ปิดไฟดิ
ใครอยู่กับผมใครดันผมห้องส้วม
พี่ พี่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 อยู่ในห้องส้วม
ไอ้กูต้องมาอยู่คนเดียวอีกวะเนี่ย
เออ
ใครไปปิดเปิดไฟวะ
ไม่มีมันเป็น
โอ้แม่ง
ฟ้าผ่า
อุ้ย อุ้ยมันเอา
ใครอะใครอะมันเอาใครไปเอาพิธีไป
ปนี้ไป มัน
ช่วยพิธี
มันนี้
สมน้ำหน้าจะเปิดปิดไฟนะสมน้ำหน้า
เดี๋ยวปานี้มา เดี๋ยวปานี้มา เดี๋ยวมา
สมน้ำหน้าชอบเปิดปิดไฟนะ
ปานี้อยู่ไหน
มีคนเป็นร้อยเป็นล้านแล้วทำไมต้องเป็นฉัน
เดี๋ยวมา
ไม่เข้าใจอยู่ไหนกัน
เดี๋ยวปาเดี๋ยวปานี้มา
ผมกำลังไปหา กำลังไปหา
ไปหาคานไปไหนล่ะปะนี้
เอ้า
อย่างนี้วิ่งไปไหน
พี่อยู่ไหนอะ
ห้องเมื่อกี้อยู่ห้องเดียวกัน
เอ้าเหรอ นี่เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่เฉย
เฮ้ยมันอยู่ทางลงไปห้องที่เราเก็บฟิวอะ
ไปละ
วิ่งไปตบเหม่งสักทีได้ไหม อืม
<laughs> ตบเอง
เป็นคนไม่จับหนูแล้วเหรอ
พี่มีหนูอยู่ตัวหนึ่งพี่มีหนูตัวหนึ่งไปหาหนูกันหาหนูอีก
ผมอยู่วันนี้
หาหนูเพิ่มหาหนูเพิ่มก่อนหาหนูเพิ่มก่อน
หาหนูอีก
นี่ผมทิ้งไปแล้วอะไอ้นั้นอะ
ทิ้งเลย
อะไรอะ
ไอ้จานนะผมกลัว
เอ้า
โอ้โหกู ทำจานหล่นเอ้ยในห้องนี้มีจานหรือเปล่า
เก็บแล้วพี่เก็บแล้ว
เฮ้ยหนูบนนี้มีตัวหนึ่ง อุ้ยรอตัวนี้แป๊บนึงเดี๋ยวมา
บนไหนก่อน
เอาหายไปไหนอะ
นี่ไงจานเก็บจานไป
บนชั้นสามชั้นสามที่เดิมที่เดิมเลย
โอ้โหปาร์คไปอยู่ทำไมบนนั้นวะ เราอยู่ส่วนไหนของแผนที่อะ
เออ
ตรงกลางกลางบ้านเลยนี่กระพริบไฟอยู่เนี่ย
โอเคโอเค
อ๋อ
ไอ้ยผมได้หนูแล้วตัวหนึ่งได้หนูแล้วตัวหนึ่ง
เร็ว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 มันไปไกลแล้วมันไปไกลแล้ว
โอเคเอ้ยได้สามตัวได้สามตัว
วาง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 
วะ
สักเท่าไหร่ไอ้หนุ่ม
สวย
เอ้
มัน
ย
เอาว่ะ
เออ
ตาม
ตามลงมาลงมาลงมาลง
ปลาสามตัวเรา
เออครบสี่
มาลงมา
มีสามตัว
ได้ยังเนี่ยครบสี่ยัง
ไม่ชีวันถือกล่องพยาบาลอยู่
ยังสามสามสามเฮ้ยเดี๋ยวพี่มันอยู่ตรงทางลงไปนี่นะ ไปห้องเรานะ
เราจะรอเราจะรอ
ไอ้เหี้ยดักจุดเกิดไอ้เวน
เราเดินผ่านมันได้เลยปะ
ได้พี่
ได้เลยถ้ามันยังไม่หันนะ
แต่ถ้ามันทันปุ๊บเราก็ไปโอ้
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
โอ้ โห ไอ้เหี้ย
ย ไอ้เหี้ยตกใจ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมาส์บินรอบที่สอง
เมาส์บิน
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ใครมาทีหลังวะ ใครมาทีหลังวะ
รอด้วย
เราอาจจะต้องรอมันเดินออกมาก่อนปะวะ
จริงเหรอ
เนี่ยมันกำลังย่อง
ไม่รู้ดิ ตอนนี้พี่ไม่รู้เลยเลย
เราเดินผ่านโอ้
นี่ผมมาหลบตรงนี้ดีกว่าหลบตรงนี้หลบตรงนี้
ยามพี่เลย
นี่นี่นี่มันไม่ทำอะไรผมละ
ไม่ทำอะไร
เฮ้ยถ้ามันหันขึ้นมาล่ะจะชิบหายกันหมดเลยนะ
ใช่เหรอวะ เออถ้ามันหันขึ้นมานี่
รอเลย นั่นไงพูดทำไม พูดทำไมส่องไฟส่องไฟ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ส่องไฟ
ปิดไฟมันไม่ตามถ้าปิดไฟมันไม่ตาม
ปิดไฟปิดไฟ
ส่องไฟส่องไฟเท่านั้นแหละ มาดิมาดิ
เฮ้ยผมตอนดูฟังแป๊บนึง
จะสู้ไฟฉายตากบเหรอวิ่งแล้วเอ้า
ฮะ
ไม่นะส่องไฟไม่ต้องมาทางนี้ไม่ต้องทางอื่น
หัน มันมาหาใคร
อุ้ยมันเอาใครไปอีกแล้วมันเอาใคร
กูผิดอะไรเนี่ยกูผิดอะไร กูทำอะไรผิด กูทำตามเงื่อนไขทุกอย่าง
พี่มาในตามกันไป
ไอ้เหี้ย หนู
เฮ้ยแล้วหนูวิ่งตามมา
หนูหลุดเลยหนูหลุดเลย
หนูไปนู่นแล้ว
ดูหนูไว้ดูหนูไว้ ใครมันจังไรไปปกมัน
มีอยู่คน
ฮะ
อยากรู้ไหมล่ะอยากรู้ไหมล่ะ
เดียว ทำทำไมก็ไม่รู้
ไม่ใช่ฉันนะ
นี่
กูก็ไม่เข้าใจ
มีอยู่คนเดียว
ไหนมันอยู่ไหนพี่มันอยู่ไหน
ปลุกมันทำไม
นี่นี่นี่ตรงหน้าพี่เนี่ย
ก็มันไม่หันไง เฮ้ยเราเผาหนูได้สองตัวอยู่แล้ว
<laughs> จาก10สองตัวจาก10
ปะเราไปเผาเพิ่มดีกว่าปะ
ใช้เวลาเล่นล้านชั่วโมง
อ่ะปะปะปะ พี่เผาอ่ะพี่วางหนูละเตรียมตัว
ผมวางแล้วผมวางแล้ว
เฮ้ยมันวางได้ตัว
วาง
เอาพี่เอา
เดียวมันวางได้ตัวเดียว
ด้วย
โอเค
เราวางหนึ่ง
ผมซื้อกล่องพยาบาลรอเลย
เดี๋ยวนี้
หาฟิวหาฟิววาง
คนถือหนูอย่าวางหนูเด็ดขาดนะไม่งั้นหนูมันจะ หลุด โอเคพี่ใส่ฟิวละ
พร้อมยังพร้อมยัง
พี่หลบละ
นี่มา
ไปไกลๆเลย
ไปไหนก็ไปไปปานี้
ใครมีหนู
ไปไหนก็ไปไป
ใครมีหนูอีกตัว
ไปไกลๆเลย
เอ้า
ไปไหนก็ไปเลย
ไปไหนก็ไปไปนี่ขนาดอยู่ไกลกับปานี้แม่งยังมาหา เชี่ยหาเคลียร์แรงชิบหาย เอา
เอ้ยกดแล้ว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 
เอาแล้วพี่ที พี่ทีจะหันหน้าเข้าทำไมพี่หันหน้าออกมาดิ
ทางนี้มันมีรูส่องตรงประตูไงพี่ดูอยู่
พี่อยู่ไหน โอเคดีมากพี่
โอ้ยเชี่ยเสียงแม่งโคตรน่ากลัวเลยสัตว์เอ้ย เนี่ยกูมาทำอะไรวะเนี่ยกูไม่เข้าใจจริงๆเลย
เราทำทำไมเนี่ยเราทำมันไปทำไม
ทำเพื่อ ผมมีไฟฉายพี่ไม่ต้องกลัว
อย่าเปิดนะอย่าเปิดเด็ดขาด
ไปไหนก็ไปนะปานี้นี่พูดจริงๆเลยจากใจนะไปไหนก็ไป
เปิดทุบหัวเลยนะ
ไปเลย
มันคันไม้คันมือ
อ่ะงั้นเดี๋ยวรีบเอาหนูไปวางนะ
เฮ้ยมันเข้ามามันวิ่งเข้ามามันวิ่งเข้ามา
พี่มันมาผมหรือเปล่าพี่มันมาผมหรือเปล่า
ไม่
เฮ้ยมันวิ่ง
มีไฟฉายมีไฟฉาย
โอ้มันวิ่งหามันวิ่งออกไปแล้ว
เข้ามาเร็ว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 
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ต้องรอมันอยู่ทันก่อนไหม
เร็วเร็วต้อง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 เร็ว
ไม่เอาไม่ใครมีฟิวไปหยิบดิไปหยิบดิ
พี่
วางแล้ววางหนูแล้วไม่เอาอ่ะใครไปหยิบดิ
พี่ไม่หยิบพี่ที่ไม่หยิบ
พี่ดูต้นทางอยู่
ใช่ใช่เหมือนกัน
เอ้ยในนี้ใครอาวุโสสุดพี่
เนี่ย
พี่ไปเร็ว
พี่
ไอ้เหี้ย
พี่ไปเร็ว
เอาจริงเหรอวะ
ความหวังหมู่บ้านพี่ความหวังหมู่บ้าน
เอาจริงเหรอวะ
พากี่ฟิวนะ
เฮ้ย
พร้อมยังพร้อมยัง
สามอุ้ยค้างสามสองหนึ่ง let's go
Let's go
อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนยันน่ะ
ประตูวับประตูวับ ชิบหายแล้วตัวอะไรมา
แสบร้อนไหมล่ะมึงแสบร้อนไหมมึงแสบร้อนไหม
แสบร้อน กูดิแสบร้อนกูร้อนหมดแล้ว พี่ปวดฉี่ว่ะ
เออเหมือนกันเลย
เฮ้ยโธ
เฮ้ย่
จริงปวดจริง พี่แบบกลัวแล้วพี่ก็กินน้ำเข้าไปพี่แล้วแม่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยืนรอตรงนี้เลย
โอเคงั้นไปฉี่ด้วยพี่ปะ
มันจะได้วะเรายืน AFK ทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ได้ดิ
พี่ขอยืน
ถ้ามันมาผมก็
แตก
อ่ะโอเคนะพี่โอเคยืนสิงกัน
ผมไปโอเค
<laughs> ยืนสิงกันพี่ไปฉี่แป๊บนึงเดี๋ยวว่า
เอาเลยโอเค
เดี๋ยวผมไปเลยเดี๋ยวมา
ใครโดนผีก็ได้ไป